เอาโอเคขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนี่ผมไซคนเลือกเฮียคุงเองนะครับก็อยู่ในเกมของ Minecraft นะครับวันนี้เราก็จะมาแข่งสร้างบ้านกับเวลานะทุกคนที่คอนเทนต์นี้ไม่ได้ทำนานมากใช่ไหมเฮียใช่ไหมใช่ไหมถ้าทำไม่ทำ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 
เอ้ย จริง ใช่ใช่ใช่
อย่าอย่าอย่าขอด้วยครับผมก็คือวันนี้เราจะมาแข่งสร้างบ้านกับเวลานะครับโจทย์ของเราวันนี้คือว่าเราจะสร้างบ้านเป็นบ้านไม้ล้วนเองนะครับทุกคนทุกอย่างเป็นบ้านเนี่ยต้องมีบ้านไม้ล้วนนะครับเราจับเวลาทั้งหมดสี่รูปแบบนะครับผมห้านาทีสามนาทีหนึ่งนาทีแล้วก็สิบวินาทีนี่นะครับมาดูกันว่าบ้านแต่ละหลังของพวกเราเนี่ยจะเป็นยังไงอย่าลืมกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นการเอ่อให้กำลังใจแล้วกันนะครับโอเคเราไปดูคลิปกันดีกว่าทุกคน let's go bro
วู้ฮู้
เซนครับ Official
มาครับทุกคนตอนนี้ครับผมก็คือว่าก่อนที่ทุกคนจะดูคลิปนี้นะครับขอคนหนึ่งไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมเชียร์นะครับว่าบ้านใครเนี่ยจะเป็นบ้านที่เจ๋งที่สุดนะครับทุกคนภายในสี่อ่าสี่บ้านนะครับห้านาทีสามนาทีหนึ่งนาทีสิบวินะครับวิธีการคอมเมนต์ก็ให้ทุกคนคอมเมนต์ประมาณนี้แล้วกันนะครับสมมติใครเชียร์บ้านพี่แซมนะครับเชียร์ว่าเชียร์พี่แซมบ้านต้องบอกด้วยว่าบ้านหลังไหนนะครับว่าชอบบ้านหลังไหนมากสุดเช่นบ้านสามนาทีคะแนนก็ใส่เป็นเต็มสิบแล้วกันนะครับแบบว่าแบบบ้านสามนาทีเชียร์บ้านพี่แซมสามนาทีคะแนนสิบเต็มสิบนะครับแล้วก็เชียร์บ้านเขียวยะก็ชอบบ้านเขียวยะหลังไหนคอมเมนต์ด้วยกันเช่นแบบบ้านห้านาทีแปดเต็มสิบหรือหนึ่งเต็มสิบก็ว่าไปนะฮะอย่างเงี้ย
เฮ้ ย
ให้คะแนนดีมากหนึ่งเต็มสิบ
แปลกว่ะ แปลกว่ะ
แกว่าไหมมาห้านาทีทุกคนครับจับเวลาเออโอเคนะฮะห้านาทีจับเวลาแล้วนะ
เอาละ ห้าดีแล้วกันเออ
คุณอ่ะคุณจะจะคุณจะทันหรือเปล่าอ่ะห้านาทีเลยอ่ะจับเวลาแล้วนะ
โอ้ ผมสบายมากแค่ห้าทีอ่ะผมผมนอนตีพุงรอเลย
โอ้ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงสร้างบ้านนี่สบายมาก
อ่านอน
อ๋อฮะอะไรเนี่ยโอเคช่างมันนะครับทุกคนมาเริ่มสร้างกันดีกว่านะครับผมบอกเลยว่าผมไม่ได้คำทำคอนเทนต์แบบนี้นานมากเลยนะครับหวังว่าทุกคนน่าจะชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆน้องๆปู่ย่าตายายหรือพี่น้องน้าอาดูแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะแบบว่าเนี่ยนะนะนะเนี่ยช่องนี้สร้างบ้านสวยมากเลยมาดูให้หน่อยอะไรเงี้ย
จริงจริงๆเนี่ยจะสร้างบ้านแบบเนี้ย
เอออันนี้อันนี้ก็เท่มันก็เท่มันก็เท่แบบเลยนะหยอกเล่นนะครับก็อย่าลืมเชียร์นะครับว่าเชียร์บ้านใครนะผมตอนนี้ผมจะเริ่มสร้างบ้านแล้วนะครับผมทุกคนตอนนี้ผมจะสร้างบ้านออกแนวแบบ modern หน่อยๆนะห้านาทีเราบอกเลยว่าแบบโอ้โหชิวๆอ่ะแค่บอกว่าชิวๆไหมแค่
จริงๆนอนตีพุงรอยังได้เลย
เออนอนดีพุงเลยนะฮะแค่คุณอย่าลืมนะใช้บล็อกเวดิตได้นะเว้ยไม่ได้ว่านะเว้ยเออวีดิ
ใช้ไม่ใช้ไม่เป็นเว้ย
อ๋อเหรอเวดิตก็คือการที่เราใช้บล็อกอันนี้ทุกคนคำสั่งไม้นะครับอ่าสมมติอ่าผมทำให้ดูทุกคนน่าจะเคยเห็นผมใช้บ่อยๆนะครับนี่นี่มันเป็นคำสั่งที่ทำให้สร้างบ้านอ่ะไวขึ้นมากเลยนะครับโคตรดีเลยนี่ผมกำลังคำนวณอยู่ว่าใช่ดีมากเลยนะผมก็วางทั้งหมดหกบล็อกโอเคแล้วก็เราวางตรงนี้ครับตอนนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีนะอย่าควรจะพูดนะ
จริงเปล่า จริงเปล่า เฮ้ยอ่ะ
เออ ก็ตอนนี้ผมก็กลับมาแหกปากไวๆพูดมากได้แล้วนะครับเนื่องจากที่อันนี้จริงทุกคนน่าจะรู้แล้วผมเป็นโควิดนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเริ่มหายดีขึ้นแล้วนะครับ
เอ้าคุณคุณเป็นเหรอเพิ่งรู้เนี่ย
โหรอบเพิ่งรู้รู้คนแรกๆเลยมั้งไอ้แกเนี่ยนะครับผมก็ตอนนี้ก็เริ่มหายดีแล้วทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับสามารถมาพูดมากก็แหกปากไวๆได้แล้วนะครับไม่ต้องพูดไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะถึงผมจะเป็นโควิดแต่ผมก็มันมันก็เป็นโควิดที่ไม่ค่อยแรงทุกคนมันเป็นอะไรนะไมไมไมโครไมโครคอนไมคอนอะไรสักอย่างอะทุกคนผมจำชื่อโควิดไม่ได้แล้วอะไรเลยมันก็
<laughs> ที่แบบ
มันมันก็ไม่ได้แย่อะไรมากมันก็แค่แย่วันสองสามวันแรกๆนะครับทุกคนก็คือการเป็นโควิดก็จะไม่สบายตัวร้อนมีอาการไออะไรก็ประมาณนั้นแล้วกันนะฮะโอเค
อ่ะฮะ
ตอนนี้ผมเริ่มสร้างประมาณนี้ทุกคนครับอันนี้คือบ้านแต่ละห้องนะที่ผมต้องมีนะฮะก็คือเดี๋ยว เรื่องเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งเนี่ยเราสามารถตกแต่งหลังไมค์ได้นะครับคือแบบว่าเอาง่ายเลยสร้างให้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยตกแต่งคุณเข้าใจปะ
โอเคเข้าใจ
ไปถึงเฟอร์นิเจอร์เออประมาณนั้นนะครับเพื่อที่บ้านเราเนี่ยจะได้ออกมาสวยงามนะครับผมแล้วก็แต่ว่าเราจะไม่เราจะไม่ตกแต่งให้ทุกคนได้ดูนะครับคือทุกคนเนี่ยจะได้ดูทีคือหลังคลิปตอนที่เรารีวิวบ้านอะไรประมาณนั้นนะฮะเป็นการเซอร์ไพรส์คนดูด้วยอะไรประมาณนี้นิดหน่อยเนอะเออนะครับประมาณนั้นนะฮะโอเคตอนนี้ผมเริ่มทำการแบบว่าวางร่างแบบบ้านก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่ต้องรีบอะไรมากนะฮะให้บ้านเนี่ยมันดูสวยมันที่สุดที่เราเท่าที่เราจะทำได้นะครับประมาณนั้นเลยเนาะโอเค
Yeah โอ้ย Yeah
มาทำฝั่งนี้ต่อนิดหนึ่งแล้วกันครับตอนนี้บ้านคุณเสร็จกี่เปอร์เซ็นต์แล้วฮะแกตรงคุง
โอ้ก็จะเสร็จแล้วครับก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
ไปถึงบ้านใกล้เสร็จแล้ว
เออผม
อะไรเนี่ยเออใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวคุณบอกคุณโคบ้านชิวๆคุณไม่ต้องสร้างก็ได้คุณนอนติดพุงรอเลย
เออจริงนอนที่พุงแล้วแหละแปะแปะแปะ
เออนอนติดพุงเลยเออทำทำไมนะฮะ ไม่ตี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 จริงไม่ตีจริงด้วยนะ
<laughs>
โคตรเกินโอเคทุกคนโอเคตอนนี้ผมก็เริ่มทำแบบว่าอ่าปูหลังคานะครับให้มันเป็นคนละสีนิดหน่อยเพื่อความสวยงามอลังการหรืออะไรนิดนึงแล้วกันนะครับอืมพวกความเท่เนาะอะไรประมาณนี้โอเคแล้วก็เดี๋ยวผมต้องทำจุดที่เจาะรูไว้นิดนึงแล้วกันเนาะเพื่อที่เราจะได้แบบทำบันไดไว้ขึ้นนะครับทุกคนทุกคนอาจจะอ่าบันไดลิงอ่ะอ่ะผมเอาบันไดมาก่อนประมาณนี้อ่ะแล้วก็วางตรงนี้ชึบชึบชึบ
อ๋อบันไดมีบันไดจ้าชัวร์
นี่บันไดลิงใช่เพราะจ้าเป็นลิงคนต่อคลิปเป็นลิงง่ายไม่ใช่อะไรนะ
<laughs>
เนี่ยครับผมแล้วก็เราเจาะดินตรงนี้นะฮะเพื่อที่มันจะสามารถอ่าเอาไปขึ้นบ้านได้นะครับอะไรประมาณนี้นะฮะนี่ขึ้นบ้านเลยสวยๆใช่โจรขึ้นบ้านก็แย่แล้วเอาโจรขึ้นบ้านทำไมล่ะเออนะฮะก็ทุกคนใครที่ช่วงนี้จะออกจากบ้านนะครับก็แนะนำให้อ่าอะไรนะอ่าเอาเจลเอาเจลล้างเอาเอาเจลปิดปากนะครับแล้วก็เอาแมสล้างมือนะฮะ
เอาให้โจรขึ้นบ้านชัวร์ เอ้ยให้ ใช่ถูกอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วเขาไม่แต่อะไรนะเอาเจลล้างมือเอาแมสปิดปากอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็อย่าลืมทำตามนี้แล้วกันนะครับเพื่อทุกคนจะได้ไม่เป็นโควิดเหมือนผมนะฮะที่ผมเป็นโควิดทุกคนสงสัยว่าเป็นได้ไงก็คือผมก็ไปเที่ยวปีใหม่ครับทุกคนไปกินกับเพื่อนอะไรเงี้ยแบบว่าแบบไปร้านร้านอาหารตามสั่งร้านหนึ่งนะครับที่เป็นร้านของพี่ชายแล้วก็ไปนั่งกินแบบว่ากินเล่นอ่ะทุกคนเออนั่งกินน้ำผลไม้น้ำผลไม้
ใช่ใช่ใช่
กินน้ำผลไม้กินเล่นๆอะไรประมาณนี้ทุกคนแล้วก็แบบคือหนึ่งในนั้นน่าจะมีคนติดโควิดมาก่อนไงแต่เขาไม่ได้เช็คไงเออแล้วสุดท้ายก็กลับบ้านมาปุ๊บกลับบ้านมาตอนแรกโน่เป็นไข้หวัดธรรมดาสักวันหนึ่งไอโอโอแล้วก็มีพี่ชายคนหนึ่งทักมาโทรมาบอกเฮ้ยไปตรวจโควิดหน่อยก็ดีนะเว้ยกูไปตรวจโควิดมาแล้วกูเป็นโควิดเรียบร้อยผมช็อกเลยผมแบบเชี่ยกูนึกว่าจะกูจะติดโควิดเหรอวะเนี่ยคุณ
เรียบร้อยแล้วก็
คุณคุณคุณว่าแปลกปะล่ะอยู่ๆแบบแบบสบายดีอยู่สักวันหนึ่งมาต่อมาอยู่ๆก็ไอเฉยเลยอะอะไรประมาณนั้นอะเออประมาณนั้นทุกคนนะโอเคตอนนี้ตอนนี้เหลือเวลาอีกอ่าอีกห้าสิบวินะครับทุกคนใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับเฮ
แปลกอ่ะ แปลกอ่ะ เฮ้ยใกล้หมดแล้วเหรอ
เอ้ยใกล้หมดแล้วรีบสร้างเลยรีบสร้างเลยนะครับแล้วก็ตกแต่งที่อื่นนะ
ห้าสิบวิห้าสิบวินี้ตีพุงน้อยอีกรอบไหม
เออจริงเหรอนี่นี่ตอนนี้บ้านห้าทีผมก็น่าจะมันก็น่าจะผมว่าอาจจะแบบอาจจะไม่ได้สวยหรือหราอะไรอลังการอะไรมากทุกคนเพราะว่าผมไม่ได้กลับมาทำแข่งสร้างในนานมากเลยนะครับก็อาจจะกลับมาทำรัวๆใครที่ชอบแข่งสร้างก็คอมเมนต์ได้แท็กเวลาด้วยกันนะครับว่าว่าเออชอบชอบแข่งสร้างมากเลยครับอะไรว่าไปนะทุกคนนะก็อาจจะกลับมาทำเร็วๆอาจจะกลับมาทำเร็วๆนี้เอออะไรประมาณนั้นนะฮะเพราะว่าไม่ได้สร้างนานนะเนาะนะก็จะแบบฝีมือก็อาจจะ drop ๆนิดหน่อยนะฮะแต่ก็ไม่ได้ drop อะไรมากนะครับก็พอสร้างได้นะ
ฉันอะนะสร้างทุกวันเลยอะ
หมายถึงสร้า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 งบ้านเหรอ
มินิเกมอะ
สร้างสร้างเรื่องเนี่ยอีกสิบวิครับเร็วๆสิบเก้าแปดเจ็ดหก
ทันปะวะ
ห้า สี่สามสองหนึ่งหมดเวลาเรียบร้อยก็
อ่า
บ้านผมประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนเอ้ยเดี๋ยวผมผมผมเจาะบ้านผิดด้วยทุกคนไม่นึงไม่นึงขอนิดนึงขอนิดนึงโอเคทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ที่หลังแล้วกันนะครับโอเคนั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตไปเตรียมสถานที่อีกที่หนึ่งแล้วกันบ้านสามนาทีครับต่อไปครับ
ครับผม
let's go โอเคเคลียร์ครับพร้อมไหมครับสามนาทีบ้านต่อไปที่เราจะสร้างกันครับผมเคลียร์พร้อมไหมฮะถ้าพร้อมแล้วสร้างได้เลยครับผม
มาเลยครับ สามนาที
หนึ่งใช่สามนาทีครับผมสร้างได้เลยครับผมอันนี้เริ่มสร้างบ้านแล้วนะฮะก็เป็นไปเป็นสามนาทีนะฮะก็พยายามอย่าสร้างให้มันเยอะมากนะครับผมหมายถึงอันนี้บอกตัวเองนะฮะพยายามอย่าสร้างให้มันใหญ่มากนะครับไม่งั้นเราจะไม่ทันใช่ไหมครับเคลียร์คงโต
ใช่ใช่แล้วครับผม
ใช่เลยครับผมก็พยายามอย่าสร้างให้ทันนะครับ
ผมผมคิดผมผมผมรู้แล้วสร้างไง
สร้างไงสร้างไงเดี๋ยวคุณบอกกันดิเดี๋ยวเดี๋ยวคุณลองพูดกับผมดิว่ามาสร้างไงอะเดี๋ยวพูดดิ
เฮ้ย เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาดูก็ได้อย่าเพิ่งตอนนี้เราอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคุยกันดีกว่า
เออ เดี๋ยวนี้เราพิมพ์อะไรให้ผมฟังสักสักสักบทเพลงนี้พิมพ์คำว่า ไซโคนฮัลโหลหวัดดีเฮ้ย <laughs> พิมพ์ภาษาอะไรอ่ะตอนนี้ผมกำลังแบบทงผมกำลังถ่วงเวลาเคลียร์นะว่าที่แบบสร้างชานะเราจะได้แบบว่าเออเป็นผู้ชนะอะไรเงี้ยนะทุกคนจะได้บอกผมไงบ้านผมได้สวยไงอะไรเงี้ย
อันนี้ภาษา เอ้
คนคนคนเหลี่ยมเลยคนเหลี่ยมเลยเป็นไงไปเหลี่ยมบ้าเหลี่ยมปะ
ย จะได้เปล่าขอโทษเลย
ผมนี่เหลี่ยมเหมือนเคียวยะเลยนะฮะเคียวยะนี่ชอบเหลี่ยมนะทุกคน
ไม่เลย ไม่ผมผมไม่เคยเหลี่ยมผมไม่เคยเหลี่ยมผมดี
นะฮะ กีโมกีโมไม่เคยเชื่อไม่เคยเชื่อนะตอนนี้เราก็ทำบ้านอย่างสมบูรณ์แบบนะฮะให้มันสวยมากๆที่เราจะทำได้นะทุกคนภายในสามนาทีนะฮะก็หน้าตาบ้านอาจจะแปลกๆนิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรครับไม่มีอะไรแปลกกว่าหน้าเคียวยะแล้วครับทุกคนนะฮะ
เออฮะ
หยอกเล่หยอกเล่นะฮะโอเคโอเค
อ๋อโอเคแล้วไป
หยอกหยอกเล่นแต่พูดจริงนะฮะอ้าวหยอกโอเคครับผมเราสร้างบ้านกันต่อดีกว่านะครับไม่รู้ไม่ชี้นะฮะไม่รู้ไม่ชี้แต่ตอนนี้กำลังสร้างบ้านเฮ้ยคุณนะนะจะสร้างสวยผมไม่ได้นะเดี๋ยวคุณดูเขาไม่เชียร์ผมนะเออคุณต้องอ่อนให้ผมพอนะ
โอเค ได้เอ้ย ครับผม โอเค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 ได้เลยได้เลยถือว่าถ้าผมอ่อนให้แล้วกัน
โอเคโอเคโอเคบีบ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 เหรอ บีบเหรอบีบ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 งานบีบงาน
<laughs> ก็ละ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราต้องสร้างเต็มที่ทุกคนนะไม่มีการอ่อนข้อให้ใดทั้งสิ้นนะฮะก็ต่างคนต้องต่างโชว์วิชามาตอนนี้หมดไปแล้วหนึ่งทีขึ้นนะครับเออบอกเวลาไว้ก่อนนะครับทุกคนนะโอเคมาตอนนี้เราเริ่มสร้างนะเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็คือเราจะสร้างบ้านธรรมดาก่อนแล้วกันนะฮะแล้วก็เราค่อยตกแต่งอีกทีตอนที่อะไรนะ ตอนที่อ่าตอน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 ที่สร้างเสร็จแล้วกันนะครับทุกคนอะไรประมาณนั้นนะที่แบบ
ไม่ใช่ผมตกแต่งอะไรเลยนะผมสร้างบ้านเสร็จแล้ว
มีเวลาเยอะ เฮ้ยจริงเหรอโหดมากคุณโหดมากคุณโหดมากเลย
จริง แน่นอน
โอ้คุณคุณคุณสร้างบ้านได้ดินไหมเนี่ยคุณแบบสร้างบ้านบ้านเดียวอยู่ไหมเนี่ย
เอ้ย เออที่คุณรู้ได้ไงอ่ะจบละ
ชัดเจนเลยชัดเจนเลยทุกคนครับชัวร์เลยสร้างบ้านบ้านเดียวอยู่ทุกคนชัดเจนนะโอเคเรามาสร้างบ้านของเราต่อนะครับทุกคน เรื่องจริงไหมเนี่ยไม่ใช่ไหม
ไม่จริงไม่ไม่จริงแบบแหมมันเป็น
ตกใจนึกว่าเรื่องจริงนึกว่าสร้าง
แต่ได้โคเซ็ปเป็นบ้านไม้
เออนึกว่าแบบสร้างบ้านหลังเดียวจบเลยนะฮะแบบว่าสร้างบ้านใต้ดินอะไรเงี้ยตอนนี้เหลือเวลาหนึ่งนาทีครับหนึ่งนาทีแล้วนะครับผมรีบตกแต่งให้เสร็จนะครับไปถึงว่าตกแต่งแบบว่าบ้านให้เสร็จนะครับแล้วเราเข้าไปตกแต่งฟีเจอร์ตอนหลังไมค์แล้วกันนะเพื่อที่คนดูจะได้เซอร์ไพรส์ด้วยนะครับอะไรประมาณนั้นเนาะ
โอ้ สภาภาษาภาษาอังกฤษเขียนไงครับ
โอเค เซอร์อะไร
สภาภาษาอังกฤษเขียนไงคุณเขียนให้ผม ดูหน่อยอยากเห็น
S S S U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  R S U R P
เอ ยูอะไรนั่นมันซู นั่นซูไพซูไพแน่
สุสุภัยอะไรวะน่าเสือ อะไรใช่ไหมครับทุกคนตอนนี้บ้านผมจะไม่มีประตูผมไม่ไม่มีหน้าต่างบ้านเลยไม่ได้นะไม่ได้หน้าต่างดิก็เลยนะประตูเออ
เอ้ยไม่มีเวลาแล้วไม่มีเวลาแล้วหาไม่เจอแล้วหาไม่เจอ
เฮ้ยมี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 เจอเจอประตูประตูเจอประตูแล้วนี่ผมแน่
จริงว่าบ้านคุณมีประตูด้วยเหรอ
เรามีประตูเรียบร้อยทุกคนครับบ้านอาจจะแบบจะเป็นบ้านหมูดูอัปลักษณ์คือคืออย่าว่าชิบหายละทุกคนบ้านจะดูแปลกๆนะฮะวันนึงโอเคตอนนี้เหลือเวลาอีกต้องสิบวิยี่สิบวิสุดท้ายนะทุกคนครับจะหมดเวลาแล้วนะฮะเหลือยี่สิบวิสุดท้ายนะครับทุกคนโอเคบ้านผมก็อาจจะแปลกๆนะฮะแต่ก็โอเคประมาณนี้แหละทุกคนก็น่าเสร็จแล้วเหลือสิบวิสุดท้ายครับผมโอ้บอกเลยว่ามันก็ทันอยู่แล้วนะโอเคนะครับเหลือห้าวิครับทุกคน
พี่เบี้ยงเหรอ เอาพี่เลย
โอเคน่าจะเสร็จแล้วแหละนะมีแค่นี้แหละนะโอเค หมดเวลาครับแย่มาผมก็ประมาณนี้ทุกคนครับเดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งเฟอร์นิเจอร์แล้วกันทุกคนสามนาทีผมรู้สึกแปลกๆมากเลยว่ะปกติสามนาทีผมน่าจะน่าน่าจะสร้างสวนได้กว่านี้นะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูหนึ่งนาทีกันดีกว่าทุกคน
Yeah.
let's go man
Let's go bro
โอเคนะครับพร้อมไหมครับอย่าเพิ่งสร้างนะจะเห็นนะแกจะสร้างอย่างเงี้ยน่ะพร้อมไหมหนึ่งสองสามสร้างได้เลยครับผมทุกคนครับหนึ่งสองสามป่าจะล่ามขึ้นบก
ยัง <laughs> พร้อมละ อ่า
สี่ห้าหกจิงยกยัดใส่
แม่งเอ้ย
จะทันหรอแกหนึ่งนาทีนะหนึ่งนาทีนะแก
จะดีมันจะได้มันจะมันจะได้โครงบ้านบอกว่าวะ
บริหารเวลาดีๆนะฮะหนึ่งนาทีแล้วนะฮะประตูประตูอยู่ไหนประตูอยู่ไหนโอเคตอนนี้หนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับต้องบริหารเวลาดีๆนะฮะไม่นั้นบอกเลย
อ่ะหรือคุณสร้างผิด
บอกเลยว่าเวลาเวลาเราจะไม่เสร็จแน่ๆนะฮะตอนนี้บ้านแกบ้านผมมันตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยชิบหายละไม่ได้นะผมกำลังเอ่อโอเคประมาณนี้ทุกคนครับบ้านผมประมาณนี้นะฮะแล้วก็ทำการวางตอนนี้ผมเหลือเวลาสามสิบวิเท่านั้นนะครับทุกคนจะหมดเวลาแล้วนะฮะ
ผมเห็นอาคนอยู่ลำไหลว่าบ้านผมจะนอนพื้น
เผื่อ ผมลองคิดสภาพนะอันนี้แค่หนึ่งนาทีนะถ้าสิบวิจะเป็นยังไงคือ
ผมว่าไม่ได้ไปไม่ไม่ได้ไปแต่โครงบ้าน
ผมว่าสิบวิผมขอคิดออกอยู่นะบ้านอะไปเลยนะตอนนี้เวลาอีกต้องคนได้สิบวิสิบ เก้าแปด เจ็ด หก ห้า สี่สามสองหนึ่งหมดเวลาแล้วผมก็สร้างไม่ทันแล้วด้วยโลกเวลามากผมโลกกับเวลามากเลยทุกคนครับโอเคผมขอเติมนิดนึงแล้วกันทุกคนครับเพื่อเป็นการที่แบบว่าให้บ้านมันออกมาดีทุกคนจะได้แบบไม่น่าเกลียดเกินไปทุกคนเข้าใจไหมฮะโอเคผมขออนุญาตต่อเติมอ่าบ้านนิดนึงแล้วกันนะครับอ่าประมาณนี้อ่าไม่เอาไม่เอาตรงนี้ออกอ่าประมาณนี้แล้วกันนะเออนะฮะแล้วก็ต่อเติมไปตรงนี้อ่ะผมขอปิดขอขอปิดกำแพงกำแพงก่อนแล้วกันทุกคนครับมันจะได้แบบสวยๆนะปิดกำแพงแล้วกันนะนี่ต่อเติมนิดนึงต่อเติมนิดนึงนิดเดียวนิดเดียวจริงๆเนี่ยแล้วก็ปิดกำแพงอ่ะ
จริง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 
อ่ะหน้าต่างอ่ะ
เฮ้ยคุณอาจจะต้องแก้ตรงนี้เพิ่มตรง
แค่นี้แล้วกันหนึ่งนาทีแค่นี้แหละทุกคนครับเออ
เฮ้ยเฮ้ยแก้แก้ก่อนแก้แก้ก่อนแก้ก่อนตรงนั้นตรงนั้น
แก้อะไรแก้อะไรอีกผมหนึ่งนาทีแค่นี้พอทุกคนครับแค่นี้แล้วกันนะทุกคนหนึ่งนาทีสำหรับบ้านนี้แล้วกันนะต่อไปแค่บ้านสิบวิครับ
เนียนเนียนเนียน โอเค
พร้อมไหม
พร้อมละ
พร้อมไหมบ้านสิบวินะพร้อมไหมเฮ้ย
พร้อมละ
สามสองหนึ่งสร้างสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา
โอเคเสร็จ
โอเคปล่อยมือ สิบวิโคตรกลางเลย
<laughs>
ภายในสิบวิทุกคนนะภายในสิบวิโอเคทุกคนนะผมขออนุญาตไปตกแต่งเฟอร์นิเจอร์สำหรับบ้านหนึ่งนาทีแล้วก็สิบวิก่อนแล้วกันทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเฟอร์นิเจอร์ข้างในจะเป็นยังไงทุกคน
โอเค
let's go โอเคครับเคลียร์ตอนนี้บ้านของพวกเราทั้งสองคนก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วกันนะครับมาเรามารีวิวแต่ละบ้านก่อนดีกว่าเคลียร์นี่มาดูบ้านผมเลยบ้านห้านาทีของผมบ้านแรกเป็นไงนี่
โอ้โห
นี่คือบ้านห้านาทีของผมนะครับทุกคนเป็นบ้านที่ผมสร้างภายในห้านาทีนะครับก็จะมีพวกอ่ะให้ดูภายนอกกับประมาณนี้ทุกคนก็จะแบบเป็นบ้านออกสไตล์แบบเป็นบ้านลอยฟ้าหน่อยขนาดนี้ไม่สร้างไม่เสร็จนะไม่ต้องดูเนี่ยมันสร้างไม่เสร็จไม่ต้องดูข้างหลังเนี่ย
โอเคโอเค
เออนะฮะเราตกแต่งนิดหน่อยนะครับเพื่อเป็นการมันมันแบบมันจะได้สวยๆนะทุกคนนะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ข้างหน้าก็ประมาณนี้นะข้างหลังก็เหลือแค่แบบวางใบไม้แต่ผมไม่อยากแต่งเยอะเดี๋ยวทุกคนแบบว่าเออเดี๋ยวพี่แซมโกงเกินไปอะไรอย่างงี้นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็นบ้านออกแบบสี่เหลี่ยมสไตล์
จริงจริงจริง
modern หน่อยๆเนาะโอเคครับมาเข้าไปดูข้างในกันดีกว่ามานี่ครับเปิดตัวนี้เลยเข้ามา
ประตูประตูมันก็สีเขียวแล้วก็เท่เลย
นี่ ตรงนี้ก็จะมีตกแต่งเป็นอ่าเป็นสวนหย่อมๆเล็กน้อยนะครับไม่มีอะไรมากตรงนี้เนาะสวนหย่อมๆนะครับประมาณนี้เนาะให้แบบเข้ามาแล้วอบอุ่นนะฮะมีแบบโอ้ใบไม้ร่มรื่นนะฮะทำให้อากาศสวยใจ
เอ สวย มีใบไม้แต่ไม่มีหญ้า
เออช่างมันเถอะครับโอเคเข้ามานะฮะ
<laughs>
โอเคเข้ามาตรงนี้ครับผมก็ชั้นแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับห้องที่อ่าเขาเรียกนะห้องแบบห้องนั่งเล่นธรรมดาเฉยๆนะครับก็แปลว่าไปที่เก็บ
ห้องอ่านหนังสือแบบ
ไปที่ถอดรองเท้า
เล่นโทรศัพท์
ไปที่ถอดรองเท้านะครับแล้วก็ที่นั่งแบบนั่งชิวอ่ะทุกคนอารมณ์เหมือนนะให้แขกรอนั่งแบบว่ารอเจ้าของบ้านลงมารับอะไรประมาณนี้ได้นะแล้วนั่งพักอ่ะประมาณนี้เออมาไปทางเข้าทางเข้าบ้านเออรอเลยเดี๋ยวมาไปละขึ้นมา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 นี่ชั้นสองก็จะเป็นห้องครัวนะครับที่จะออกประมาณ
อย่างงั้นผมรอไปก่อนเลย เฮ้ยไม่ใช่
outdoor ทุกคนประมาณแบบห้องครัวแบบห้องครัวแบบกลางอ่ากลางแดดกลางกลางฝนอะไรก็ประมาณนี้แล้วกันนะฝนตกก็เช่าหัว <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะเฮ้ยเฮ้ยแอบกินเหรอ
อ่ะไอ้ไม่ได้กินไม่ได้กิน
นี่ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์เกี่ยวกับห้องครัวนะประมาณนี้นะครับแล้วก็มีโต๊ะกินข้าวอาหารประมาณนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับห้องนั่งเล่นรวมตัวแบบว่าตรงเนี้ยจะเป็นโซนของแขกเลยแล้วกันนะครับแบบว่าแขกมาแล้วก็สามารถจะปาร์ตี้เฮฮาอะไรประมาณนี้ได้เนาะ
อืม
แจ่มแมวประมาณนี้ชั้นสุดท้ายนะครับผมเป็นเกี่ยวกับชั้นส่วนตัวนะครับจะเป็นเกี่ยวกับห้องนอนนะครับที่จะมีคอมพิวเตอร์มีผ้าม่านนะครับที่ตกแต่งแล้วก็มีที่เปลี่ยนเสื้อนะครับแล้วนี้มีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยเป็นไงแกเป็นบล็อกเดียวสระว่ายน้ำส่วนตัวบล็อกเดียวนะฮะที่ไม่ใช่เอ่อมันมันก็แปลกๆเหมือนกันนะสระว่ายน้ำแปลกๆมากเลยประมาณนี้แล้วก็มีที่นั่งเล่นนะครับประมาณนี้เลยเนาะมีร่มให้หน่อยๆนะครับเพื่อแบบแดดแดดจะได้ไม่บังนะฮะเอ้ยเดี๋ยวลืมลืม
เอ แต่ตอนแรกบอกแกไม่ได้อาบน้ำ ว้าว
นี่นี่ไหนวะไหนนะนี่บังนิดหน่อยแล้วกันบังหน่อยเออหลบแดดหลบแดดหลบแดดนะฮะหลบแดดอะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับประมาณนี้โอเคบ้านห้าทีผมประมาณนี้ใครชอบบ้านห้าทีก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็ให้คะแนนด้วยกันนะครับอย่าลืมเขียนชื่อพี่แซมด้วยนะมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเฮ้ยฝนตกฝนตกฝนตกเอ้ยดีนะเมื่อกี้กางร่มทันนะเมื่อกี้น่ะเออไหนใครชมหน่อยครับบ้านทีเป็นไงฮะ
เฮ้ยหัวหัวโขก เออตกตก อ่ะที่ผมเหรอนี่นี่นี่
อ่าเป็นไงเป็นไงชมหน่อยชมหน่อยเฉ
นี่
ยใหญ่นะเนี่ยคือดูภายนอกก่อนดูภายนอกก่อน
ทางเข้าทางนี้ ภายนอกภายนอกเหรอ
เฮ้ยใหญ่นะใหญ่นะใหญ่อยู่นะ
ภายนอกมีแค่นี้แหละ
เฮ้ยเหมือนอพาร์ตเมนต์เลยว่ะเฮ้ย
ใช่เซร่าเซร่าเป็นคอนเซ็ปต์อย่างนั้นนี่เข้าทางข้างใน
เออเหมือนเหมือนเหมือนอ่ะอ่ะรีวิวหน่อยฮะมีอะไรบ้างครับเชดเคตกแต่งสวยขึ้นว่ะ
ข้างขวาจะเป็นห้องแบบห้องนั่งห้องนั่งเล่นแล้วตรงนี้เป็นห้องแบบโต๊ะกินข้าวอะไรอย่างนี้
อ๋อ มีห้องนั่งเล่นกับโต๊ะกินข้าวที่เดียวกันทุกคนประมาณนี้นะครับผมโอ้สวยสวย
ใช่ ฝั่งซ้ายเป็นอ่านหนังสือ
นี่ฮะคุณเข้าตีมากเลยนะผมบอกให้สร้างไม้คุณก็ทำเป็นไม้เกี่ยวเจ๋งมากครับทุกคนไม่มีไม่มีอย่างอื่นเอ่อมาแทรกนะครับก็คือเป็นไม้หมดเลยเนาะเพราะว่าอันนี้เป็นโจทย์ของไม้นะครับสร้างบ้านไม้เนาะอืม
ใช่ ใช่ผมนี่แล้ว
แล้วก็มีที่อ่านหนังสือด้วยอ่าประมาณนี้มีนาฬิกาอ่านหนังสือชั้นแรกประมาณนี้
ใช่แล้วชั้นบน ใช่ชั้นบนก็จะเป็นแบบนี้เอาไว้
โอ้เย็ดเก้มีที่ออกกำลังกายด้วยแล้วก็มีที่แบบว่าแบบเล่นเกมนะครับแบบว่าแทงสนุกอะไรประมาณนี้ทุกคน
ได้ ใช่แล้วแบบแบบไปเล่นกันไงแบบปาร์ตี้แบบเบื่อ
เย้โคตรโคตรเจ๋งว่ะทุกคนและชั้นขวาครับขวามือ
ทางขวาห้องเป็นห้องอันนี้ห้อง
ห้องนอนเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้คุณต้องแต่งสวยขึ้นนะตั้งแต่ผมแบบเออให้ทำแบบเยอะเนี่ยเออแต่งสวยขึ้นเลยขึ้นโอเคเหมือนนะครับ
<laughs> จะมาแล้วผมไปกันได้ไหน
อ๋อประมาณนี้ทุกคนเอ้ยแต่สวยนะมีที่อ่าเขาเรียกนะสัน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 
สนุกเกอร์สนุกเกอร์
ไม่ใช่เออสนุกเกอร์เขาเรียกว่าสันอ่าสรรหาเล่นไม่ใช่สรรเล่นเขาเรียกสันกิจกรรมอะไรประมาณนั้นทุกคนมีมีห้องกิจกรรมนะทุกคนเป็นห้องกิจกรรมออกกำลังกายผสมกับห้องนั่งเล่นของเคียนะประมาณนี้เอ้ยสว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 ยมากครับทุกคน
ไปต่อไปได้เวลามาอะไรละ
มาต่อไปสามนาทีผมนะฮะแค่ตามมานี่อันนี้คือบ้านสามนาทีผมนะครับจะเป็นบ้านออกสไตล์ modern ที่เป็นใช้ด้วยไม้อย่างนั้นเลยนะครับ
<laughs> เฮ้ยไม้อ่ะ
ส่วนใหญ่ใครจะเห็นส่วนใหญ่ผมสร้างบ้าน modern บ่อยมากนะแต่ว่าเป็นสไตล์แบบบล็อกคอร์สบล็อกสีอะไรประมาณนี้แต่ว่าเราเนี่ยทำเป็นบ้านไม้ก็จะแปลกๆหน่อยทุกคนก็ประมาณนี้นะฮะพยายามทำให้เสร็จภายในสามนาทีทุกคนประมาณนี้นะในภายนอกประมาณนี้เลยเป็นบ้านทั้งหมดสามชั้นสองชั้นสองชั้นได้นะประมาณนี้โอเคเข้ามาไม่ค่อยมีอะไรมากนะห้องนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับห้องนั่งเล่นธรรมดาเลยอ่านหนังสือนะครับมีหนังสืออ่านอะไรประมาณนี้เนาะก็จะแบบเป็นเป็นบ้านอยู่สำหรับคนเดียวเลยเออประมาณนั้นนะฮะ
อืม อย่างนี้สบายนะผมชอบ
ชั้นสองชั้นสองก็ประมาณนี้เลยครับทุกคนนี่จะเป็นเตียงสองชั้นนะครับที่สามารถ
ด
ลงข้างล่างีได้แค่ดูนี่ลงตรงนี้ได้นะเออลงข้างล่างตรงนี้ได้ แล้วก็สามารถขึ้นบนแล้วก็ยืนตรงนี้ได้ด้วยนะครับทำให้มันแบบให้สมจริงหน่อยสามารถยืนได้อะไรก็ว่าไปประมาณนี้เตียงสองชั้นแล้วก็มีตู้เย็นมีที่ทำอาหารก็จะมีเป็นเครื่องปิ้งขนมปังกับไมโครเวฟนะฮะประมาณนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับก็เป็นบ้านแบบ
เฮ้ย ไม่มีของ
แค่เอาเอาอยู่เฉยๆอะมีตู้เย็นนะอะไรประมาณนี้เออไม่ค่อยมีของอะไรเยอะเนาะแต่ก็ประมาณนี้สามนาทีนะครับประมาณนี้ใช้เวลาตกแต่งไงเนี่ยเยอะมากเลยเพราะว่าคิดไม่ออกว่าทำไงดีไม่ได้สร้างนานเนาะต่อไปสามนาทีครับเคลียร์ของอันไหนอันไหน
ไอ้ผมว่าไอ้นี่
เฮ้ยใครเอาบ้านเวเจอร์มาเนี่ย
บ้านบีซี
ใครบ้านเอบีซีมาเอ้ยแต่สวยนะเหมือนบ้านแบบเคียบ้านเนี้ยเขาเรียกบ้าน basic ด้วยไหมครับที่หลายคนเข้ามาแล้วจะสร้างแบบนี้เยอะมากเลยไหมครับนะ
ใช่เพราะเพราะฉันคิดแค่นี้แหละแล้วข้างในก็เป็นอย่างนี้แค่นี้แหละ
เออ น่ะประมาณนั้นแหละอ่ะ โอ้แต่ก็สวยนะก็จะมีเป็นอ่าทีวีนะครับแล้วก็มีเตียงนะเออคุณชอบเตียงแบบนี้เหรอ
ใช่ผมใช้ก็แบบไปนอนดูเอียงนกเอียงคอดูไหม
เออเออแต่สวยนะเตียงแบบนี้ เตียงแบบนี้มันดูมันดูน่านอนมากเลยอะ
ใช่ผมชอบเตียงนี้มาก
อันนี้คือบ้านเคยะเนี่ยเป็นบ้านที่ผมผมผมว่าเลยผมไม่เดาเลยคนที่เล่น Minecraft ทุกคนจะสร้างบ้านสไตล์แบบนี้ก่อนนะครับเป็นบ้านแรกเลยแต่น่าคิดถึงนะเป็นบ้านแบบ basic เลยนะครับอืม
เบสิก
ใครชอบบ้านเคยะหรือคอมเมนต์แล้วกันให้คะแนนเต็มสิบด้วยกันนะครับผมบ้านสามนาทีของผมด้วยนะใครชอบสามนาทีก็หรือถ้าเต็มสิบนะครับถ้าไปบ้านหนึ่งนาทีของผมแกหนึ่งนาที
ต่อไปก็ หนึ่งนาที
โคตรโล้นเลยดูดิทุกคน
ก็หนึ่งนาทีอ่ะ
เออแต่มันหนึ่งนาทีทุกคนดูนะครับก็หนึ่งนาทีที่ตกแต่งเพิ่มนะครับก็จะมีเป็นอ่าอันนี้นะครับหลังคาที่ผมตกแต่งเพิ่มนิดนึงนะทุกคนให้มันสวยงามนะครับก็จะมีเป็นหนึ่งนาทีประมาณนี้นะครับออกสไตล์แบบ modern หน่อยๆนะครับก็คือข้างนอกตรงนี้จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะครับเป็นแบบที่นั่งเล่นกินลมชมวิวอะทุกคนแล้วก็มีตู้เย็นกับไมโครเวฟแล้วก็มีที่เก็บของหน่อยๆนะครับนะข้างในก็จะเป็นเกี่ยวกับเตียงนอนนะครับแล้วก็มีกล่อง craft ตรงนี้มีเตาเผาข้างบนแล้วก็มีทางขึ้นบันไดไปชั้นชั้นดาดฟ้า
เอ้ยเนียนเนาะ เออ
ทำทำไม โอเค
นี่ไงกินข้าว
อันนี้คือบ้านหนึ่งนาทีทุกคนโอเคไปเลยนะผมขอติดร่มหน่อยดิติดร่มหน่อยดิติดร่มหน่อย
เดี๋ยวเราพวกความหรูหรา
เออติดร่มติดร่มประมาณนี้แล้วกันนะครับ
เอ้ยจะเราดูดีขึ้น
เออดูดีขึ้นไปนิดนึงเหมือนเคาน์เตอร์ไม้ไผ่โดเรมอนเลยว่ะเออประมาณนี้ใครชอบใครชอบหนึ่งนาทีผมก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันนะครับมาหนึ่งนาทีเนาะแต่ใครเอาคุณแค่ไหน
เราผมคือหนึ่งนาทีอันนี้
อันนี้บ้านนี่ปะนี่เย็ดเคเฮ้ยแต่บ้านคุณหนึ่งนาทีดูใหญ่เลยนะดูแบบใหญ่ภายในหนึ่งนาทีอะทุกคน
ใช่ใช่ ใช่ ห้องไหนก็ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่
เพราะว่าไอ้บล็อกเนี่ยทุกคนเข้าใจไหมเวลามันวางเนี่ยให้วางให้มันสวยมันใช้เวลานานทุกคนไอ้บล็อกไม้นี่ครับเออแบบหนึ่งนาทีมันก็ไม่แปลกนะครับประมาณนี้เนาะเออเลยแบบได้แค่นี้อะไรประมาณเนี้ยเพราะบล็อกเนี่ยมันเวลาใช้สร้างมันยากมันนานเว้ยกว่าเรียงให้มันสวยปะเนี่ยเรียงแบบเป็นบล็อกเนี้ยยากอยู่นะครับอ๋อข้างในก็คุยอยู่แค่บ้านคุณใหญ่กว่าผมอีกอะข้างในอะ
มีแค่นี้แหละ
บ้านผมบ้านผมมันเป็นหนึ่งต่อหนึ่งอะเป็นบ้านแบบบล็อกเดียวอะเอ้ยแต่คนสวยนะสวยนะสวยนะนะทุกคนเนาะสวยสวยสวยเฮ้ยจริงบ้านบ้านหลังเนี้ยถ้าเต็มสิบภายในหนึ่งนาทีอะผมให้แปดเลย
แบบ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมชนะแล้วอย่างเงี้ย
เพราะสวยมากเพราะสวยมาก เดี๋ยว ต่อไปสิบวิต่อไปสิบวิต่อไปสิบวิของผมนี่นี่สิบวิ
เราผมว่าสิบวิเราเหมือนกัน
เฮ้ยผมไม่ผมไม่ผิดโจทย์นะเว้ยผมไม่ผิดโจทย์นะเว้ยเพราะว่ามันมันมันอยู่ในเครือข่ายบ้านผมไงผมไม่ได้สร้างไม่ไม่ได้สร้างเลยบ้านเลยเข้าใจปะนี่มันเนี่ยนะ อ่านี่เอาเอาไว้เอาไว้ขึ้นไปทำอาหารข้างบนนะสิบวิของผมก็จะประมาณนี้ทุกคนครับก็จะมีเป็นเตียงนอนนะครับแล้วก็มีกล่องเต็มเลยไหมเก็บของมีเตียงนอนมีกล่องครับแต่ว่าแล้วก็มีที่ทำอาหารข้างบนนะก็คือเวลาทำอาหารก็ขึ้นไปข้างบนเลยผมไม่ได้สร้างเลยบ้านผมเลยนะเห็นปะทุกทุกหลังเลยนะครับนี่เห็นปะ
เอ้ย จริง
มันอยู่ในขอบเขตบ้านของผมหมดเลยนะครับไม่มีแบบเลยบ้านแบบสร้างแบบอะไรประมาณนี้เลยเป็นไงซีวีของผมเจ๋งอะ
ทำไม
เจ๋งอะ
ผมคิดผมคิดไม่ได้วะ
เออทุกคนครับขอคอมเมนต์สำหรับบ้านสิบวิของผมหน่อยแล้วกันนะครับว่าเป็นไงบ้างทุกคนหน้าตาแปลกๆไหมฮะไหนขออนุญาตไหนขออนุญาตไหนไหนไหนสิบวิสิบวิ
ของของของผมไม่มีอะไรเลยสิบวิ
เฮ้ยแต่ใหญ่อยู่นะ
มีแค่เนี้ย
เอ้ยมันก็อย่างน้อยมีสองบล็อกไงของผมแม่งหนึ่งบล็อกทุกบ้านเลยอะทุกคนโอ้ยทุกคนนะขอคอมเมนต์สิบวิของแต่ละบ้านหน่อยกันทุกคนคิดเห็นยังไงครับว่าแต่คนแบบหน้าตาเป็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็คราวหน้าเนี่ยจะให้ผมกับเคียวยะเนี่ยมาสร้างบ้านสิบวิโดยแบบบ้านอะไรไม่จะเป็นบ้านการ์ตูนบ้านโมเดิร์นบ้านกลางน้ำบ้านใต้ลาวาบ้านนู่นบ้านนี่บ้านแบบแปลกๆคอมเมนต์ไปเลยนะครับก็จะเอาไปเรียงแล้วก็เอามาสร้างใน อี พี หน้าแล้วกันก็อย่าลืมแท็กเวลาด้วยกันนะครับจะได้แบบรู้ว่าเออทุกคนคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องอะไรจะได้เอออ่านคอมเมนต์ถูกนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมคอมเมนต์เชียร์ด้วยกันเชียร์บ้านใครสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามช่องไซโคนแล้วก็เชียร์คูด้วยแล้วกันนะครับใต้คลิปหน้าทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมโอ้